สวัสดีครับจากเพจสวนลุงมานพสุพรรณบุรีนะครับ ช่วงเช้าวันนี้ก็ผมก็เดินตรวจแปลงครับแปลงข้างนอกครับ แปลงห้าไร่ของผมนะครับข้างนอกแปลงหนึ่งครับ ตรวจ ว่าติด อากาศร้อนอย่างนี้ต้องหมั่นตรวจแปลงนะครับเพราะว่าอากาศร้อนมาพร้อมกับโรคนะครับ ครับช่วงนี้ก็มะม่วงก็ แบบฝืดๆหน่อยครับ อ่า นะครับเท่าที่รู้ว่ามะม่วงเต็มตลาดนะครับ ทั้งมะม่วงที่ออกเองตามธรรมชาติ อ่าของชาวบ้านทั่วไปแล้วก็เอามาขายตัดราคา ส่วนใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยครับมะม่วงที่ไม่ได้ดูแลเอาไปบ่มสิเอาไปบ่มก็เสียหายครับ นะครับ แต่ก็คือ กินไม่ไหวเขาก็เลยเอามาจำหน่ายอะไรเงี้ยครับ ก็เกิดเรื่องเกิดราวในการบ่มเสียหายก็มีการโพสต์ว่ากันอะไรเนี้ยครับ นะครับก็ซื้อก็ระวังนะครับระวังดูให้ดีครับเพราะว่าเราใช้เงินสดซื้อ นะครับ ใช้เงินสดซื้อเราเสียดายเงินแทนนะครับไปบ่มเสียหาย ใครรับผิดชอบเราเงินสดเราออกไปแล้วครับนะครับ ครับเลือกซื้อที่มีคุณภาพหน่อยครับ นะครับ จากส่วนที่เชื่อถือได้ครับนะครับ ระวังด้วยนะครับ อ่ามะม่วงนี่ไม่มีการฉีดการเชื้อราเนี่ยไปบ่มเนี่ยผม ค่อนข้างมั่นใจว่า บ่มแล้วเสียแน่นอนครับขึ้นจุดหัวดำแน่นอนครับ อันนี้เป็นช่อนอกฤดูนะครับ แต่ยังไงธุรกิจมันไม่ตายหรอกครับนะครับเพราะว่าอาชีพ อาชีพเกษตรเนี่ยครับคือต้นน้ำ คือต้นทางของทุกชีวิต คือต้นทางของอาหาร ของชีวิตของการใช้ชีวิตบนโลกใบนี้นะครับ นะครับมันคือต้นน้ำ ไม่มีอดนะครับ แน่นอนครับ จะ หน่วยงาน เกี่ยวข้องก็ผลักดันไม่ได้เพราะว่ามันเยอะมากครับ นะครับ ลองหาทางออกดูแปรรูปอะไรอย่างเงี้ยครับดูนะครับว่าเผื่อจะ รอดครับ นี่ช่วงไม่ประมาณเดือนนี้ก็จะหมดแล้วครับมะม่วงครับจะล้นตลาดช่วงนี้ครับนะครับเป็นกำลังใจให้ ทุกฝ่ายด้วยพ่อค้าแม่ค้านะครับ ชาวสวนชาวเกษตรกรทุกคนนะครับผมเป็นกำลังใจให้นะครับ ให้ขายได้ไวๆนะครับ นะครับใครมีทางออกไปไหนก็ รีบออกไปก่อนครับดีกว่าเราไปทิ้งเสียหายนะครับ นะครับ กวนเข้าโรงงานแปรรูป นะครับ อยากให้โรงงานแปรรูปรวมตัวช่วยซื้อชาวสวนด้วยครับ นะครับที่เขาออกกันไม่ได้นะครับ ครับ ครับฝากด้วยนะครับสวัสดีครับ